ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครั้งแรกของทริปประวัติศาสตร์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ไอมอเตอร์ ที่จะเดินทางจากประเทศไทยไปสู่ประเทศอาเซียน มาเลเซีย และสิงคโปร์ โดยมีเจ้า ไอมอเตอร์ Thunder มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคู่ใจที่ผลิตโดยคนไทย สุดแกร่งมาตรฐานเดียวกับรถน้ำมัน ที่จะพาเราเดินทางไปในทุกๆเส้นทาง โดยเดินทางจากแม่สายไปสู่ประเทศมาเลเซีย และสิงคโปร์ระยะทางรวมกว่า หกพัน กิโลเมตร เรื่องราวระหว่างทางเราจะได้เจออะไรบ้าง การเดินทางของเราจะเป็นยังไง เราจะได้เห็นความสวยงามอะไรในประเทศอาเซียนบ้าง จะมีเพื่อนสมาชิกท่านใดร่วมเดินทางไปส่งบ้าง และเจ้า Thunder ของเราจะไปถึงจุดหมายได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วชาร์จแบตให้เต็ม แล้วออกเดินทางกันเลย
ตรงนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนเตรียมตัวก่อนที่จะไป สู่ดินแดนมาเลเซียและสิงคโปร์นะครับ
นี่นะฮะก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาแล้วนะครับ โอ้ แล้วในที่สุดนะครับ การประกอบน้องเพลิงนวลนะครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับ
ตรงนี้นะครับก็เป็นกล่องแบตเตอรี่ ไซส์ใหม่นะครับที่ทาง นิวสมไทยนะฮะทำให้เป็นเคสพิเศษนะครับ
แล้วในที่สุดนะครับวันนี้นะฮะน้อง Thunder และน้องเพลิงนวลของเรานะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะออกเดินทางไปสู่ประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ได้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง เพื่อนๆนะฮะที่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการ ปรับปรุงเจ้าคันนี้แล้วกันนะครับ เริ่มจากแอดมินน็อตตี้แอดมินน็อตกี้แอดมินไกดี้ด้วยนะกันนะฮะแล้วก็ หลายๆคนเลยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ได้ฟื้นคืนชีพเจ้าน้องเพลิงนวลให้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางโรงงานนิวสมไทยด้วยนะครับ ที่ได้ทำกล่องแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับ ที่แข็งแรงนะฮะเหล็ก High Tensile Steel Strength นะฮะที่แหมใช้สร้างตัวรถนะฮะแข็งแกร่งมากนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง I-Motor Thailand ด้วยนะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักในครั้งนี้ในการเดินทางเลยนั่นเองนะครับ และขอขอบคุณทางยาง ไอ อาร์ ซี ด้วยนะครับ ที่ได้สปอนเซอร์ยางมาให้ใช้นะครับ เป็นรุ่น Mobi City นะครับ ที่เหมาะสมกับการทัวริงมากๆเลยนะครับ นุ่มหนึบนะฮะ แล้วก็ยางเนี่ยไม่หมดเร็วจนเกินไปนะฮะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะครับกับ อะไรนะ Ford เก้าสิบเก้า Ev Shop นะฮะที่ ได้สปอนเซอร์มอเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็น คิว เอส วี หก นะครับ ห้าพัน วัตต์นะฮะ ที่จะใช้เดินทางในครั้งนี้นั่นเองนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางคุเมะปลั๊กนะฮะ ปลั๊กที่จะนำพาเรานะครับไปทุกสถานีนะครับมีตั้งแต่หนึ่งเฟสสองเฟสและสามเฟสนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะฮะนี่รับไฟได้ระดับ สองหมื่น วัตต์สบายนะฮะ นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปชาร์จกันที่ต่างประเทศนะฮะแล้วมารอดูว่าได้ไหมนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ของที่เตรียมไปในทริปนี้นะครับมาดูกันนะฮะว่าเตรียมอะไรไปบ้างนะฮะมาดูเรื่องของ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าก่อนแล้วกันนะฮะอ่าคันนี้นะครับต้องบอกว่าเตรียมคันเร่งไฟฟ้าไปนะครับคันเร่งของน้องเพิงนวลนะครับสาย อ่าวอเตอร์นะฮะนี่ สำคัญเลยนะครับอันนี้ ตัวชาร์จโทรศัพท์นะฮะเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยเราเปิด Google Map ในการเดินทางถูกไหมครับถ้าไม่มีอ่าคือเราคงไม่ได้พก power bank แบบ เสียบแบบไรเดอร์ไปเพราะว่ามันไม่สะดวกกรณีฝนตกอะไรก็แล้วแต่นะฮะ อ่ะต่อมานะครับพวกอุปกรณ์ปะยางทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสเปรย์ปะยาง น็อตสกรูปะยางแบบแทงหนอนอ่าไฟฉายนะครับอันนี้มีกล่อง controller ไปด้วยนะครับรวมถึงมีสูบลมเล็กๆติดไปด้วยนะฮะอันนี้แล้วก็พลาดไม่ได้เลย ดี ซี to ดี ซี นะฮะ เป็นของสำคัญทั้งหมดในการเดินทางนะครับอ่ะมาดูอันนี้บ้างนะฮะ อันนี้เป็นปะยางอีกรูปแบบนึงนะครับเป็นปืนยิงแบบดอกเห็ดนะฮะไม่ผมไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ นี้ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบอ่าที่เคียบุรีนะ อ่าอะไรอีกปลั๊กไฟนะครับมีปลั๊กไทยมีปลั๊กสิงคโปร์ปลั๊ก เอ็กซ์ ที เก้าสิบ นะครับแล้วก็อ่าอันนี้ไม่ได้โชว์อีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นพวกเครื่องมือหนักไม่ว่าจะเป็นประแจแล้วก็หกเหลี่ยมไขควงอย่างนั้นอย่างนี้มี cable tie สายไฟส่วนหนึ่งนะครับเผื่อกรณีอันนี้นะฮะเผื่อกรณีสมมุติขับไปเบรกเกอร์เสียนะฮะเราสามารถต่อเบรกเกอร์แบบ ลัดวงจรมาเลยอ่าต่อตรงว่างั้นดีกว่าประมาณนี้นะฮะ อ่านอกนั้นนะฮะนี่เห็นไหมฮะจะมีสูบลมแบบเล็กๆนะฮะอันนี้เตรียมแม้กระทั่งบัตรกรี แบบพกพาอันนี้ใช้เป็นแก๊สนะฮะเพราะว่าบางทีใช้เป็นเอ่อ อะไรอะแบบแบตเตอรี่มัน มันอะไรอะเดี๋ยวแบตมันหมดเร็วอะไรเงี้ยไม่เคยใช้ก็เลยไว้ใจแก๊สมากกว่านะครับอันนี้นะฮะ นี่นะฮะของเตรียมไว้ก็ประมาณนี้เลยนะครับเหมือน โอ้โหเหมือนจะไปออกรบที่ไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่เราใช้คำว่าต้องรอบคอบไว้ก่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่แล้วก็น้อง อะไรนะน้องไม่ได้ไปด้วยนะ <laughs> โอเคครับของที่เตรียมก็มีประมาณนี้นะฮะเอออ่าอีกอย่างนึงอีกอย่างนึงนี่นี่นี่ ปลั๊กสามตาหรือปลั๊กพ่วงนะครับ อย่างน้อยนะครับต้องบอกเลยนะครับควรจะเตรียมไปสักประมาณสิบเมตรเป็นอย่างต่ำนะครับกรณีอะไรกรณีเราขอทางที่พักชาร์จแล้ว รถเราจอดฟุตบาทปรากฏ สายลากไม่ถึงโอ้โหเดือดร้อนอีกนะฮะ ต้องเตรียมแบบรอบคอบจริงๆนะครับผมก็แนะนำเพื่อนๆประมาณนี้ครับเวลาไป ออกทริปไกลๆหรือเป็นที่ที่ เอ่ออะไรอะที่ที่แบบไปยากอะนะอะไรเงี้ยอย่างเดียวประการเดียวเลยครับที่เรา เอาไปไม่ได้ก็คือ มอเตอร์ครับ <laughs> สำรองนะฮะแต่ว่าอันนี้ของดีนะครับไม่มีทางพังนะฮะของเดิมขนาดไปทั่วประเทศยังไม่พังเลยนะครับอ่าอันนี้จะไปพังได้ยังไง <laughs> นะอ่ะตามนี้ครับผม
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ เราจะเริ่มออกเดินทางกันจากกรุงเทพนะครับ เพื่อไปตั้งต้นที่แม่สายจุดเหนือสุดของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ขณะนี้นะฮะ เจ้า Thunder ของเราเนี่ยก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ ฟูลสูตรเต็มเหมือนเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือของแต่งนะครับ <laughs> แล้วก็น้องเพลิงนวลของเรานะฮะ พร้อมแล้วนะฮะ ที่จะเดินทางไปด้วยกันนั่นเองนะครับ เปรมนะฮะ เป็นคนที่จะขับเจ้าน้องเพลิงนวลไปนะ ไปแล้วนะ
ขอให้โชคดีนะลูกโชคดีทั้งคณะเลยนะลูก
ไปแล้ว อาจจะโอเค
ค่ะ
นี่นะครับ เพื่อนอีกคนหนึ่งที่จะร่วมเดินทางไปกับเรานะครับ คุณแอ๊กนะ โอ้ Thunder Cross เอ่อ เถื่อนนะฮะ <laughs> เอ่อ คือแต่งทั้งลำแล้วนะครับ <laughs> ถึง station แรกแล้วนะครับ นี่นะครับ ผู้ร่วมเดินทางคนที่สี่ของเรานะครับพี่นุเวฟ Ev นะฮะหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะฮะ เดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับ ว่าคนที่ห้าจะเป็นใคร นี่สมาชิกคนที่ห้ามาแล้วนะครับ ต้นเอ็กซเรย์นะฮะ นี่ครับน้องอะไรวะเนี่ยมินนี่
เราใช้เวลาชาร์จแบตเตอรี่กัน หนึ่งชั่วโมงครึ่ง หลังจากนี้เราจะออกเดินทางกันไปต่อที่ปตท.เขาทองขาออก หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตรครับ
ขณะนี้นะครับได้เดินทางมาถึงสถานีที่สองแล้วนะครับปตทเขาทองนะฮะ กับเพื่อนสมาชิกทั้งห้าท่านนะฮะ ชาร์จไฟด้วยปลั๊กคูเมปลั๊กนั่นเองนะ
การเดินทางวันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดมากมายนัก เพราะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่อำเภอแม่สายนั่นเอง การเดินทางวันนี้ระยะทางรวมทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร ใช้ความเร็วเดินทางเฉลี่ย เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จี พี เอส แวะที่ปตท.ชัยโยขาออก ปตท.เขาทองขาออก ปตท.ธรรมรัตน์ บิ๊กซีจังหวัดตาก และพักที่นภารีสอร์ท ใช้เวลาในการชาร์จ หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งในทุกๆสถานีนั่นเองครับ
วันที่สองของการเดินทางนะครับ ไปสู่แม่สายนะฮะ เราพร้อมไปกันแล้วนะนี่ ไปกัน
วันที่สองของการเดินทาง เราเริ่มออกเดินทางจากที่พักของเรา นภารีสอร์ท จังหวัดลำปาง ไปยังอำเภอแม่สาย ระยะทางรวมวันนี้ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร เราใช้ความเร็วกันที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จี พี เอส จุดแรกที่เราแวะก็คือ ปตท.ค่ายสุรศักดิ์ ท็อปพลาซ่า จังหวัดพะเยา และปตท.ริมกก แต่ละจุดใช้เวลาชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งจนถึงเกือบ สอง ชั่วโมง เนื่องจากเส้นทางจังหวัดพะเยามีความห่างของสถานีมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร คืนนี้ผมและเพื่อนๆที่ได้ร่วมเดินทางกันมา พักกันที่โรงแรมแม่โขงเดลต้าบูติกแม่สาย เพื่อในวันพรุ่งนี้เราจะได้เริ่มทริปกันอย่างเป็นทางการนั่นเอง รอรับชมในคลิปต่อไปได้เลยครับ